เรื่องคนคลั่งเนี่ยมีให้เห็นทุกวันเลยจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มีเหตุการณ์อีกแล้วแม่สุดทนแจ้งจับลูกชายตัวเองก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสติแตกเลยจำไม่ได้ว่าคนอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือแม่ของตัวเองครับทำลายข้าวของภายในบ้านพังเละไปหมดเลยแล้วพอพาไปถึงโรงพยาบาลก็ยังไม่หยุดป่วนทำสิ่งนี้กับคุณหมอด้วยครับ
ค่ะ
มุ้ย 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 เปิดประตูให้แม่หน่อยเร็ว
เดียวขาหุ้นหมดแล้ว เดี๋ยวว่างานวัด
มุ้ย
ครับผม
เปิดประตูให้แม่หน่อยเร็ว
ครับ
เปิดประตูให้หน่อยเร็ว
มองลงไปเฮ้ยมองไป เอามือมาเอามือมาเลยเฮ้ย มือไปไหน
นี่ค่ะต้องเข้าไปชาร์จจับกุมตัวแบบนี้ในห้องพักเลยนะคะสามทุ่มคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะนางสาวเจริญรัตน์อายุหกสิบสามปีผู้เป็นแม่ค่ะก็พาตำรวจสภ.บางละมุงบุกไปจับลูกชายตัวเองลูกชายชื่อในมุ้ยค่ะอายุสามสิบเจ็ดปีอยู่ในบ้านพักซอยหนองเกตใหญ่
ค่ะ
หลังเสพยาเสพติดคลุ้มคลั่งทำลายข้าวทำลายของในบ้านแล้วก็ขู่จะฆ่าคนในครอบครัวด้วยนะคะ ขนาดเข้าจับกุมค่ะในมุ้ยขังตัวเองอยู่ในห้องเคาะตั้งนานกว่าจะยอมเปิดนะเสียสติแล้วค่ะตอนที่เข้าไปบุกจับพูดไม่รู้เรื่องแล้วในห้องมีทั้งอุปกรณ์เสพยาบ้าเสพไอซ์วางเกลื่อนเลยอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมสภาพนี่ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านพักพังเสียหายหมดแล้วนะคะ ตำรวจนำตัวในมุ้ยส่งไปตรวจอาการโรงพยาบาลพัทยาปัทมคุณค่ะในมุ้ยยังโวยวายขอให้ตำรวจปลดกุญแจมือและยังไม่วายป่วนแพทย์พยาบาลแบบนี้ด้วยค่ะ
ไปหาหมอปะ ไหวไหม
มัดผมทำไมอ่ะ
มัดอะไร
มันจะปลดพันธนาการให้ผม
เดี๋ยวจะปลดให้แล้วลูกมา
ไม่เหลือแล้วนะ
เองขึ้นไปนั่งก่อนดิโวยวายมาทั้งวันทางเข้าของทำร้ายตัวเอง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ใช้สารเสพติดอะไรมานี่ค่ะต้องจับล็อกตัวไว้กับเตียงแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ในมุ้ยทำอะไร ในมุ้ยมีการเป่าปากเพื่อถ่มน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
คุณแม่ชื่อจริงชื่อ
นี่ค่ะหมอก็เลยตัดสินใจฉีดยาระงับอาการคลั่งค่ะ
คือวันนี้ที่คุณแม่เดินทางมาพบตำรวจอ่ะ คือก็คือจะมาแจ้งว่าลูกชายเนี่ยก็คือนายคนนี้
คนเป็นแม่นี่ค่ะเสื้อสีฟ้าเนี่ยเผยกับตำรวจด้วยความทุกข์ใจเลยนะคะ
นายกิจโภคทรัพย์เนี่ย มีอาการเกี่ยวกับยาเสพติด
สาเหตุที่จับลูกชายแท้ๆเพราะว่าสุดทนแล้วจริงๆเสพยาบ้าจนกลายเป็นคนบ้าสมชื่อแล้วนะคะแสดงพฤติกรรมรุนแรงเวลาเสพยาจำแม่ไม่ได้ค่ะวันนี้คลั่งจริงๆนะเช้ายันมืดไม่หยุดแม่
แล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมรุนแรง
ค่ะ
ไม่ไหวเชิญตำรวจมาจัดการเลยค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ